FM Club. คลื่นเพลงฮิตทั้งไทยและสากล
94 FM.
จริงอยู่ที่คุณจะดูดีเมื่อใส่สูทแต่ใช่ว่าสูททุกตัวที่ใส่แล้วจะดูดี พี่แอร์กัสโซเราเชี่ยวชาญด้านการตัดสูทมากกว่า 30 ปี ด้วยฝีมือที่พิถีพิถัน แค่หลักพันก็เนี้ยบได้ ตัดสูทเจ้าบ่าว สูทออกงานทั้งสไตล์อังกฤษและอิตาลี ด้วยเนื้อผ้าวูลแท้ใส่สบาย เหมาะกับอากาศเมืองไทย มีให้เลือกกว่าพันแบบ หรือจะตัดชุดข้าราชการ ชุดเครื่องแบบตำรวจ เสื้อเชิ้ต เสื้อซาฟารี เสื้อกาวน์ สูทยูนิฟอร์ม ก็พร้อมบริการถึงที่ ฟรีค่าวัดตัว ใส่สูทให้ดูดีต้องที่ พี่แอร์กัสโซ ในซอยตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาย 1 080 549 5254 Facebook สูทพี่แอร์กัสโซหาดใหญ่
12 ปี คือระยะเวลาแห่งการพิสูจน์คุณภาพ การเคลือบแก้ว New Technic การเคลือบแก้วมีหลายระดับ เราสร้างความแตกต่าง และยังคงยืนหยัดในคุณภาพระดับสูงสุด New Technic ผู้บุกเบิกการทำเคลือบแก้วคุณภาพพรีเมียม รายแรกของภาคใต้ที่ตอบโจทย์คนรักรถด้วยประสบการณ์ความชำนาญขั้นสุด เราเลือกและคัดสรรเคลือบแก้วระดับพรีเมียมที่ทรงพลังในคุณภาพ หาคำตอบได้ที่ New Technic World Class Center ถนน 30 เมตร หาดใหญ่ 074 365 365 New Technic ชื่อฉันที่สร้างความมั่นใจ
เอาละค่ะสำหรับมื้ออร่อยของคุณนะคะจะเป็นอะไรไป
น้องครับช่วยเข้าเรื่องแบบเนื้อๆเลยได้ไหม
ถ้าชอบแบบเนื้อๆจัดไปครับพี่ที่ Beef Story ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยตั้งแต่น้ำซุปเด็ดทุกหยดสดเพลิน เนื้อสดเด้งสู้ลิ้น ฟินกับเนื้อเปื่อย นุ่มๆ ลูกชิ้นเนื้อขั้นเทพกับเอ็นเนื้อก้อนในตำนาน ว้าว กับเมนูเด็ด หากินยาก ทั้งข้าวกะเพราเอ็นแก้ว ข้าวกะเพราเนื้อเปื่อย และใหม่ข้าวผัดกุ้งสะดุ้งกับกุ้งตัวใหญ่ใหญ่หรือหม้อไฟอิ่มพุงแตก 3 คนกินอิ่มคุ้มเวอร์
โอเค Beef Story แม่รู้งี้กินนานแล้ว
Beef Story ตลาดใหม่ซอย 3 ปากทางเข้าซอยก่อนมีไก่ 11โมงครึ่งถึง3ทุ่มครึ่งทุกวัน 098 555 0955 สั่งผ่าน Grab พิมพ์ Beef Story
โอ้โห มุมนั้นก็ดี มุมนี้ก็สวย นี่ฉันมางานแต่งหรือหลุดเข้ามาในเทพนิยายเนี่ย
อยากจัดงานแต่งให้ไม่เหมือนใคร ได้ feeling อบอุ่น luxury ไปกับความเขียวขจีของแมกไม้ บน backdrop ใหม่ สไตล์ Beach Garden ที่เดียวในภาคใต้ ต้องที่โรงแรมต้นอ้อยแกรนด์พร้อมลูกเล่นใหม่สวนดอกไม้ใต้พื้นกระจก ว้าว ไปกับมุมถ่ายรูปสวยเก๋แปลกตา จัดงานได้สูงสุดถึง100โต๊ะ พร้อมความอร่อยที่รังสรรค์กับอาหารไทยจีน โรงแรมต้นอ้อยแกรนด์ซอยข้างบิ๊กซีเอ็กตร้าติดต่อฝ่ายขาย 074 555 599
ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ปลอดภัย ไว้ใจบริษัทรักษาความปลอดภัย ทักษิณเซฟตี้จำกัด เรามีรปภบุคลิกดีกว่า 300 คน ที่ผ่านการฝึกอบรม และได้รับอนุญาตตามพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัย มีเจ้าหน้าที่วิทยุสื่อสาร เจ้าหน้าที่สายตรวจเพื่อตรวจสอบการทำงานของรปภตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมดูแลความปลอดภัยให้กับบริษัทห้างร้าน โรงงาน โรงแรม คอนโด อพาร์ตเมนต์ทั่วภาคใต้ ความปลอดภัยคุณคือความภูมิใจของเรา บริษัทรักษาความปลอดภัยทักษิณเซฟตี้จำกัด จุติอนุสรณ์หาดใหญ่ 074 234 788
เอาละครับคุณผู้ฟังทักทายกันด้วยนะครับทั้งทางวิทยุนะครับแล้วก็ทางโซเชียลมีเดียของเราเราออกอากาศสดๆใน Facebook Live แล้วก็ YouTube Channel 94 FM Club ไปพร้อมกันนะครับใครที่ดู Live Streaming ของเราอยู่ก็ทักทายกันมาได้นะกดหัวใจหรือว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับนี่คือช่วง Horo Social กับ DJ ก๊อตครับ Holo Social Holo Social วันนี้ใน Horo Social ยังเป็น EP ที่ 2 ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับคุณผู้ฟังว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เพื่อเสริมดวงเรียกทรัพย์ในปี 2564 ปีนี้ หลายคนนะครับก็จะถือเอาฤกษ์ในการที่จะขึ้นปีใหม่หรือว่าวันตรุษจีนในการที่จะเปลี่ยนสีกระเป๋าสตางค์เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยดูดทรัพย์เข้ามาหาตัวเองในปีที่มาถึงแล้วนั่นเองนะครับเมื่อวานบอกไป2วันก็คือวันอาทิตย์แล้วก็วันศุกร์ใช่ไหมวันนี้มีส่งกันมานะครับมีบอกมาว่าเกิดวันอังคารต้องใช้กระเป๋าตังค์สีอะไรคะสำหรับคุณผู้ฟังที่เกิดวันอังคารสีที่จะช่วยเสริมอำนาจบารมีของคนเกิดวันอังคารนะครับนั่นก็คือกระเป๋าสตางค์สีชมพูสีโอโรสสีดำม่วงหรือสีน้ำตาลเข้มตัวนี้จะเสริมเรื่องอำนาจแต่ถ้าเกิดว่าคนเกิดวันอังคารอยากจะเสริมเรื่องสุขภาพให้เน้นไปที่สีเขียวนะครับจะเขียวอ่อนเขียวแก่ก็ได้เสริมเรื่องโชคลาภนะครับอยากจะโชคดีสีแสดแดงนะครับขออภัยฮะสีแสดสีเหลืองเข้มสีส้มสีทองได้หมดส่วนถ้าเกิดว่าคุณเกิดวันอังคารแล้วอยากจะได้กระเป๋าสตางค์ที่เสริมดวงเรื่องเงินทองให้ใช้กระเป๋าสตางค์สีเทาเข้มนะครับ ก็ต้องใช้กระเป๋าสตางค์สีเทาเข้มนะคุณผู้ฟังส่วนคุณผู้ฟังที่บอกมาว่าเป็นคนเกิดวันเสาร์ต้องใช้สีอะไรคะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์เองนะครับสีที่ช่วยเสริมในเรื่องของอำนาจบารมีก็จะเป็นสีดำม่วงน้ำตาลเข้มสีเทาเข้มนะครับเสริมเรื่องสุขภาพสำหรับคนวันเสาร์แสดเหลืองเข้มส้มทองก็จะคล้ายๆกับวันอังคารเมื่อตะกี้นี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเสริมเรื่องของโชคลาภนะครับคนเกิดวันเสาร์เขาแนะนำว่าให้ใช้สีน้ำเงินสีครามหรือสีฟ้าส่วนถ้าคนเกิดวันเสาร์แล้วอยากจะเน้นเรื่องของการดูดซับ ต้องจัดไปกับสีแดงครับนี่สีแดงก็จะช่วยดึงดูดซับเข้ามาได้เยอะเลยทีเดียวสีกาลกินีสำหรับคนเกิดวันเสาร์ไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีนี้เลยนั่นก็คือสีเขียวครับจะเขียวอ่อนหรือเขียวแก่ก็ไม่ควรใช้นะฮะ ก็ครบแล้วสำหรับ 2 วันเกิดที่เอามาฝากคุณผู้ฟังนะ วันนี้ก็เปิดแผ่นป้ายไปสำหรับวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะครับ ส่วนเมื่อวานเปิดวันอาทิตย์แล้วก็วันศุกร์ไปนะครับ ใครที่อยากจะไปตามดูย้อนหลังตามฟังย้อนหลังก็คลิกเข้ามาดูได้ที่ Facebook 94 FM Club แล้วก็ YouTube Channel 94 FM Club ได้เลย หรือว่าอยากจะทราบวันต่างๆ ที่ก๊อตไม่ได้บอกไปนะ จริงๆ อันเนี้ยก๊อตไปเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ True Horoscope นะครับ คุณก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ย้ำกันเสมอว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนสีกระเป๋าสตางค์ตามสีที่ก๊อตบอกไป แต่ว่ายังใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายยังไงยังไงเงินก็ไม่พอเนาะคุณ
94
เพราะฉะนั้นทำมาหาได้ก็จะต้องอย่าลืมเก็บออมไว้ด้วยนะครับ
94 FM.
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ
94
ความเชื่อมาฝากกันอีกนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องของการมูเตรูแบบนี้นะครับ ต้องตามฟังช่วงนี้ Horo Social กับ DJ ก๊อตเราจะมี 3 วันต่อสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นวันอังคาร พุธ และพฤหัสบดี เที่ยงครึ่งแบบนี้ตามฟังกันได้เลยนะครับ Holo Holo Social Holo Social.